สมาธิถ้าหากเราสอนไม่ถูกนี่ อย่าเพิ่งอยากไปสอนคนอื่นเลยมันอันตรายมาก ถ้าไม่รู้จริงเราก็ไม่สอนดีกว่า เพราะเหตุใดจึงอันตรายเรารู้ไหม เพราะสมาธินี่เป็นเรื่องของจิต ซึ่งละเอียดอ่อนมาก หากผู้สอนไม่รู้จริง ไม่เข้าใจโทษ ข้อเสียของสมาธิที่ผิดแบบรูปแบบ อาจจะทำให้ผู้ปฏิบัติเกิดอาการต่างๆ เช่นเกิดนิมิตมาหลอก เกิดความหลงในปิติในสุขในความสงบ เข้าใจว่าสงบคือการหลุดพ้น เกิดความฟุ้งซ่านหนักกว่าเดิมอีก เกิดอัตตาทางธรรมด้วย แล้วก็คิดว่าฉันเก่งกว่า ฉันแน่วแน่กว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ชัดในสติปัฏฐานสูตร ว่าการฝึกจิตนี่ต้องมีสติประกบตลอดเวลา มิฉะนั้นสมาธิจะกลายเป็นมิจฉาสมาธินำไปสู่ทางผิดได้ หลักธรรมที่มันสอดคล้องกับเรื่องนี้นี่ อุทานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมาธิที่ประกอบด้วยอวิชชา จะนำไปสู่อุปาทาน ในสัจจกสูตร พระพุทธองค์เตือนผู้สำคัญตนว่าเข้าใจสมาธิทั้งที่ยังไม่รู้ อนุสาสนีของท่านพระสารีบุตรนี่ท่านกล่าวว่า ผู้สอนสมาธิจะต้องรู้ทั้งสมถะและก็วิปัสสนา เพราะถ้ารู้ไม่ครบชี้ทางผิดง่ายมาก ทำไมไม่รู้จริงแล้วจึงอยากจะสอนประมาณนี้นะ ไม่รู้จริงก็อยากจะสอนคนอื่น มันก็ต้องอันตรายแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าผู้สอนนี่ที่ไม่รู้จริงมักจะชี้ให้คนจับอารมณ์ผิด หรือสอนให้ตามลมหายใจแบบบังคับ สอนให้เพ่งจนเก่ง หรือสอนให้หาสภาวะพิเศษต่างๆที่เกิดจากการทำสมาธิ ทั้งหมดนี้ทำให้จิตนี่ผิดทาง แล้วก็ถอยออกมายากมากเลยทีเดียว เพราะว่าการฝึกสมาธิมันจะต้องฝึกแบบเหมือนกับคนเลี้ยงโคเป็น อุปมาอุปไมยเหมือนที่พระพุทธองค์นี่ทรงยกขึ้น เพื่อให้เข้าใจวิธีดูจิตอย่างเรียบง่าย แต่ได้ผลอย่างลึกซึ้งมาก ความหมายของการฝึกสมาธิแบบคนเลี้ยงโคนี่ คนเลี้ยงโคนี่ไม่ต้องจับวัวตลอดเวลา เขาเพียงคอยมองดูทิศทางของวัวมันเดิน ถ้าวัวจะกินข้าวของชาวบ้าน เขาเพียงตีเปรียบเบาๆ ให้กลับมาอยู่ในที่ของตน การภาวนาก็เหมือนกัน จัดเหมือนวัว ชอบออกนอกทาง ชอบหนีไปคิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคตฟุ้งซ่านเพลิดเพลิน หลงไป ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องกดจิต แต่เพียงรู้ทันแล้วพากลับมา เหมือนคนเลี้ยงโคนี่ พาวัวกลับเข้าคอก อุปมาแบบชัดเจนเลย วัวนี่เท่ากับจิต ทุ่งหญ้านี่เท่ากับอารมณ์กับความคิดที่มันจิตวิ่งไป คนเลี้ยงโคก็เปรียบเสมือนกับผู้รู้แล้วก็ผู้ดูจิต คอกวัวนี่เท่ากับปัจจุบัน ลมหายใจ ความรู้สึกของกาย เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติเพียงทำหน้าที่เฝ้าดู เฝ้ารู้ อย่างไม่บังคับ ไม่ต้าน ไม่กลัวความคิด ให้สตินี่เป็นเหมือนกับตาของคนเลี้ยงโค พอเห็นจิตมันออกนอกลู่นอกทาง ก็เพียงพากลับมา วิธีปฏิบัติแบบนี้แหละ เขาเรียกว่าคนที่เลี้ยงโคเป็น อย่างเช่น ตั้งใจรู้สึกลมหายใจ หรือความรู้สึกในกาย จุดตั้งหลักของเขา จิตมันเผลอไปคิด รู้ว่าเผลอ เหมือนกับวัวเดินออกจากทุ่ง รู้ทันแล้วก็พากันกลับมา โดยไม่ด่า ไม่โกรธ ไม่บังคับ ทำซ้ำๆ จิตจะเชื่องขึ้น เหมือนกับวัวที่เคยดื้อกลายเป็นวัวที่มันเชื่อง สุดท้ายผู้ดูนี่แข็งแรง วัวอ่อนกำลัง จิตจึงสงบเป็นสมาธิเอง นี่แหละคือความลึกซึ้งที่อาตมายกขึ้นมาเปรียบเทียบให้ฟัง ไม่จำเป็นจะต้องจับจิตให้มันแน่น ไม่จำเป็นที่จะต้องปราบความคิด แล้วก็ไม่ต้องให้จิตสงบก่อนแล้วค่อยภาวนา แต่ให้ความสงบเกิดขึ้นเพราะการรู้ทันอย่างสม่ำเสมอ นี่คือสมาธิแบบธรรมชาติ ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายทุกๆ พระองค์ยืนยันว่าเป็นการปฏิบัติอย่างถูกต้องและถูกวิธี